สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ อี พี ที่แล้วนะคะเราได้ไปทำพวกของกิจการของขนมปังแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้เราก็ถึงเวลาที่จะไปสร้างท่าเรือประมงแล้วมาตามกันเลยดีกว่าค่ะว่าเราจะทำอะไรต่อไปกับเมืองของเราเนาะ สัก ห้าอัน ทีนี้จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขาไง เอาสักห้าอันพอก่อน แล้วเดี๋ยวมีตังค่อยทำใหม่ ทำอีก โอ้ยแหล่งหาปลาอันน้อยนิดของข้าพเจ้า คือการประมงของเราต้องมา คือเมืองเราเป็นเมืองที่แบบติดทะเลแล้วก็ติดภูเขาไง ถ้าประมงมันไม่มาเนี่ย มันจะเป็นเรื่องตลกมาก ซึ่งกว่าจะมา <laughs> เออ เราก็ไม่ได้ไปปลดล็อกมันเนาะ อุ๊ย ขายขนมปังได้ละ มีที่ฝึกทหารแล้วด้วย เอ่อ ที่ฝึกทหารเอาไว้แถวไหนดีอะ ไว้โซนนี้ดีปะ ก็น่าจะดี คือเราอยู่แหล่งหน้าน้ำอยู่แล้ว เออ มัน ไว้นี่ไปนิดนึง คือความสวยงามต้องมาก่อนแล้วก็การใช้งานก็ต้องตามมาเหมือนกันนะ โอเค บวกหนึ่งไปเลยค่ะพี่น้อง เอาเป็นสำนักงานเล็กๆไปก่อนนะ เอาสัก สองตึก แล้วก็ ทางขึ้น แค่นี้ก็น่าจะ อยู่ละกับตึกเล็กๆหนึ่งตึก ฉันรักเธอทำไมเธอชอบแบบไปอยู่ มันไม่แนบชิดไปหน่อยเหรอ คุณพี่คะ ได้สักได้สักตัวโอ้ ได้สักตัวไหมเนี่ยเบ็ดเอ็นก็ไม่มี ทีนี้มีแกะแล้ว ก็ต้องมี มีฟาร์ม เป็นร้านขายเสื้อผ้าครับ แต่ว่าด้านไหนทางเข้าล่ะ ด้านนี้ใช่บอก แล้วก็ มีเส้นใย ฟากนี้แหละถูกละ ขึ้นทางซ้าย ออกทางขวา ดังนั้น ก็ให้เดินแค่ในบริเวณเดียวกันกับแกะ จะได้ไม่ไปรบกวนคนอื่น แล้วก็จะไม่ถึงโรงข้าวด้วย นมก็เอาไว้ที่เดียวกับขนมปัง เพราะว่า จะได้อยู่โซนเดียวกัน ที่ทำชีสนั่นแหละ เฮ้ยพอดีเลยปะ โอ้ยอ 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 ฟ้าฝนไม่เป็นใจอีกแล้ว โอ้โห พายุเข้าอ่ะ ออกเรือกันดีๆนะจ๊ะ เอาร่มไปด้วยนะจ๊ะ เขาทำขนมปังกันได้ดีเลยอ่ะ เพิ่งสังเกต หนา นุ่ม ดูดี มีพนักงานสองคนซึ่งแบบคนหนึ่งปั้นอ่ะ โหมือนิ่มๆด้วย แล้วก็อีกคนหนึ่งอบปะ โห แล้วอบแบบเตาแบบนี้นะ หืม หอมกรุ่นจากเตาอ่ะ น้องแกะ เดี๋ยว คือ คือ เธอเดินอย่างนั้นเหรอ แล้วคุณพี่ตัดอะไรคะน่ะ ตัดทิปแหละ เขาตัดทิปอ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้โปกเสร็จเรียบร้อย เอาคนเข้า แล้วก็สองสาม สาม สามตัว พื้นที่กว้าง เราอยากได้ตรงนี้ยังไงเราก็ต้องอยากได้ตรงนี้เพื่อที่แบบ ขยายอาหารน่ะ วิกฤตชีวิตมากตอนเนี้ย ขอ มันจะยาวไปละ เรามีตรงนี้อันหนึ่งใช่ไหม งั้นต้องใส่ ตรงนี้อันหนึ่ง เพื่อแล้วก็ใส่ ตรงนี้อันหนึ่ง พื้นที่บนภูเขา ต้องมีอันนี้อันหนึ่ง คือเตรียมไว้สักสองสามอันเลยเพราะว่า พอคนเยอะมากขึ้นอะ แล้วมันจะไม่โอเค แล้วก็ หิน มาซ่อนไว้แถวนี้ คือสำหรับวีคนี้ อี พี นี้นะคะ ก็จะเป็นการที่ขยับขยายเมืองค่อนข้างแบบว่าเยอะมาก เยอะแบบมากๆมากๆมากๆ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อไปว่า อี พี หน้าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่า อี พี นี้เราก็จะสร้าง สร้างหลายอย่างมากเลยอะ แล้วก็ขยายเมืองไปตรงแบบ ทำ เบอร์รี่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยว อี พี หน้าก็น่าจะได้มาขยายบ้านโซนนี้เพื่อรองรับคนแล้วก็เคลียร์กับ เอ่อ ศูนย์ฝึกทหารตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะแบบไปช่วยเขาตีเมืองเนาะ เราอะอยากจะขยายขึ้นไปข้างบนมาก แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงตอนนี้คนว่างงานตั้งสิบคนเนี่ย แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จด้วย ก็ อี พี หน้าก็น่าจะได้ทั้งโรง โรงชีส แล้วก็สามารถทำเสื้อผ้าได้ละ ก็ขอบคุณที่ติดตามมากนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็มาติดตาม อี พี หน้า ขอบคุณที่รับชมมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ